ปิดหรือว่าซ่อนรายชื่อเพื่อนของเราใน Facebook ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเพื่อนของเรามีกี่คนมีใครบ้าง อยากจะมีความเป็นส่วนตัวสักนิดหนึ่งเนี่ยเดี๋ยววันนี้พี่หนนจัดให้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ใช้งาน Facebook ไปครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะอยากมีความเป็นส่วนตัวสักนิดหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็คือไม่อยากจะให้คนอื่นรู้นะครับว่าเราเนี่ยมีเพื่อนใน Facebook กี่คนมีใครบ้างรายชื่ออะไรต่างๆนะครับผมก็ไม่อยากให้ใครมาส่องมาค้นข้อมูลของเราขนาดนั้นนะฮะทุกคนตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะตั้งค่าได้ครับทุกคนหรือว่าไอ้เสือคนไหนเนี่ยที่แอบหยบอะไรเอาไว้เนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทุกคนซึ่งวิธีก็ง่ายมากครับเดี๋ยวผมจะ <coughs> ขึ้นหน้าจอให้กับทุกคนได้ดูกันนะฮะณที่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองยกตัวอย่างส่องไปยัง Facebook นะครับผมให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับว่าเวลาคนอื่นเนี่ยมาส่อง Facebook ของเราเนี่ยมันจะขึ้นเป็นยังไงนะฮะทุกคนนี่นะฮะผมเขาก็จะขึ้นให้เราแบบนี้เลยนะครับว่าเนี่ยก็จะมีเลยครับว่าเอ้ยเรามีเพื่อนกี่คนนะฮะมีใครบ้างบอกถึงรายชื่ออะไรต่างๆเนี่ยครบหมดเลยครับซึ่งตรงนี้ครับเราสามารถจะปิดได้ง่ายๆครับทุกคนเดี๋ยวผมจะออก Facebook นี้นะครับผมแล้วก็เข้าอีก Facebook หนึ่งนะให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะว่าเราเนี่ยสามารถจะปิดรายชื่อตรงนั้นยังไงได้บ้างนะฮะ ซึ่งขั้นตอนง่ายมากครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการกดมาที่ขีด3ขีดที่อยู่ด้านล่างสำหรับ iOS ขีด3ขีดที่อยู่ด้านบนสำหรับ Android ครับกดไปเลยครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับผมทำการเลื่อนลงมาครับแล้วก็กดมาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนนะครับผมกดมาที่การตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากนั้นครับให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะทุกคนนะเลื่อนลงมาด้านล่างเลื่อนลงมาอีกนะทุกคนแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับผมวิธีที่ผู้อื่นนะครับผมสามารถค้นหาและติดต่อคุณได้นะฮะทุกคนก็กดไปเลยครับ หลังจากนั้นครับทุกคนก็มาดูในหัวข้อที่2นะครับทุกคนว่าใครสามารถที่จะเห็นรายชื่อเพื่อนของคุณได้นะฮะณที่นี้นะครับผมมันถูกเปิดเป็นสาธารณะอยู่นั่นเองครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดมาที่เพิ่มเติมนะฮะแล้วก็ดูหัวข้อด้านล่างสุดเลยนะครับให้ขึ้นเฉพาะฉันนั่นเองนะทุกคนนะแล้วก็คือถ้าสมมติเรากดมาเฉพาะฉันนะครับไม่มีใครสามารถเห็นได้เลยครับว่าเรามีเพื่อนอยู่กี่คนแต่ถ้าสมมุติว่าเราเจาะจงนะครับว่าเอ๊ะเฉพาะเพื่อนเดียวเจาะจงนะครับผมว่าไม่ให้คนนั้นเห็นนะครับหรือว่าเราสามารถจะเลือกนะครับผมเป็นเฉพาะเพื่อนของเราก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะฮะแต่ณที่นี้นะครับผมจะยกตัวอย่าง เป็นเฉพาะฉันนะครับไม่อยากให้ใครรู้เลยนะครับว่าเรามีใครบ้างนะครับก็ให้เพื่อนๆกดมาตรงนี้แล้วหลังจากนั้นครับเดี๋ยวผมจะลองไปส่องให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอีก Facebook หนึ่งเนี่ยจะเห็นเพื่อนของเราไหมนะฮะกดมาเลยครับ ปึ๊บ นี่ครับทุกคน เขาก็จะไม่แสดงข้อมูลนะครับผมเพื่อนของเราให้กับคนอื่นได้เห็นเลยนะครับว่าเอ๊ะเรามีเพื่อนกี่คนมีใครบ้างนะครับไม่แสดงขึ้นมาแม้แต่นิดเดียวเลยครับซึ่งทำให้การใช้งาน Facebook ของเราครับมีความเป็นส่วนตัวยิ่งขึ้นนะครับผมใครที่ไม่อยาก เปิดเผยอะไรมากมายก็ลองทำวิธีนี้ดูได้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ลองทำแล้วนะครับผมได้ผลยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลย สุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับ <laughs> แนะนำตรงมาที่ J9 ทุกสาขาครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับผมไม่สะดวกมานะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9Phone Facebook J9 Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศ วันนี้ผมนนท์นนทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
J9 เรารับประกัน 5 ปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยรับประกัน 5 ปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย